ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปรวมถึงเจริญธรรมญาติบุญทั้งหลายผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้าได้ทูลถามคำถามกับพระองค์ท่านดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา การละทุกอย่างเพื่อพ้นทุกข์ จะทำให้เราพ้นทุกข์อย่างไรบ้างหรือเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย การละนั้น คือการไม่หยิบเอาสิ่งใด มาทำให้เรานั้น ต้องเหนื่อยต้องหนัก ต้องยึดถือและมีมันอีกต่อไป ยิ่งละได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเบาสบาย มากเท่านั้น เปรียบเสมือนบุคคลผู้หนึ่ง ที่แบกของ ถือของ เอาไว้กับตัวเยอะแยะมากมาย ยิ่งมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งหนัก มากเท่านั้น ยิ่งเยอะเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทับถมตน มากเท่านั้น จนทำให้ตนนั้น เหนื่อย เหนื่อยมาก จนบางคน ไม่สามารถ ที่จะอยู่อย่างมีความสุขได้เลย การละทุกอย่างนั้น ทำให้เรา เบาสบาย เปรียบเสมือนบุคคล ที่โยนของเหล่านั้น ทิ้งไป ทีละชิ้นทีละอย่าง ทีละสิ่ง จนตัวนั้น ค่อยๆเบาลงเบาลง จนตัวตนนั้น ไม่เหลืออะไร ที่จะทับถม ทำให้ตนหนักเหนื่อย อีกต่อไป ทิ้งสละละ ละได้แม้กระทั่ง ตัวตน จึงจะสามารถ ทำให้เป็นสุขได้ การที่จะเป็นสุขอย่างไรนั้น คือความสุข ที่ตัวของเราเอง ควรประพฤติปฏิบัติ ควรกระทำตน ให้เข้าถึง ในความสุขนั้น แล้วตน ก็จะรู้และเข้าใจได้ว่า เป็นสุขอย่างไร การละแล้ว เป็นแบบไหน พระยาธรรมเอ๋ย ซึ่งมันก็ไม่ยากอะไรเลย กับการที่คนคนหนึ่ง จะพิสูจน์ว่าการละนั้นเป็นสุขเช่นไร หากว่าเรานั้น ตั้งใจ ที่จะพิสูจน์ ด้วยตัวของเราเอง หากถ้ามีใครด่าเรา ว่าเรา แต่เรานั้น สงบไว้ในจิตใจ วางเฉยกับสิ่งที่เจอ ไม่โกรธ เราละละจากการโกรธได้ สิ่งที่บุคคลผู้นั้น ด่าว่า สิ่งที่บุคคลผู้นั้นกระทำกับเรา ก็จะไม่มีผลอะไรเลย ที่เราจะตอบกลับไป เราก็จะเห็นได้ว่า มันแตกต่างกันแบบไหน หากว่าเรา ก็โมโหเหมือนกัน ถกเถียงกันไป ปัญหาเล็ก ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ จะกลายเป็นปัญหา ที่แก้ไขไม่ได้ จะเป็นความทุกข์ เป็นความเครียด ที่ไม่มี ที่สิ้นสุด แต่หากว่าเรานั้น ละความโกรธได้แล้ว เรา ก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับใคร ไม่ต้องไปมีปัญหาอะไร ไม่ต้องตามเครียด ตามแก้ไข นั่นแหละพระยธรรมเอ๋ย คือการละแล้วเป็นสุข คือการละ แล้วพ้นทุกข์ พ้นจากปัญหาต่างๆที่จะมี หากว่าเรานั้น ละต่อความโลภ จากที่เราเคยโลภมาก มีสิ่งนี้แล้ว ก็ยังจะมีสิ่งนั้น มีสิ่งนั้นแล้ว ก็ยังจะดิ้นรนขวนขวาย เพื่อได้สิ่งอื่นมาอีก แต่วันนี้เรา ฝึกฝนตน ให้ละ ละจากความโลภ ความโลภของเรา ไม่เกิดขึ้นในเราแล้ว เรา ก็จะเป็นสุข ความโลภนั้น ไม่มี เราก็ไม่ต้องดิ้นรน ขวนขวายให้เป็นทุกข์ เราก็ไม่ต้องแสวงหา อะไรด้วยความโลภของเราอีกแล้ว ความเหน็ดเหนื่อย ความดิ้นรนขวนขวาย ความทุกข์ที่ไม่จบไม่สิ้นนั้น ก็ไม่มีในเราอีก ความทุกข์ในความโลภ ก็ดับลง เราก็จะเบาสบาย ไปอีกเรื่องหนึ่ง และความรัก หรือความลุ่มหลง ความยึดติด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆก็ตามพระยธรรมเอ๋ย หากว่าเรานั้นละได้แล้ว เราก็จะเป็นสุข เบาลง เบาลง ในทุกขณะที่เรานั้น วางได้ ทีละสิ่งทีละอย่างทีละเรื่อง และการละวางนั้น ก็ไม่ได้ไปเริ่มที่จุดอื่นเลยพระยธรรมเอ๋ย เริ่มที่ตัวของเรานี่แหละ ละทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ไม่ดี ที่มีอยู่ในเรา ละความโลภความโกรธ ความหลงความรัก ความยึดติด การมีอัตตาตัวตน ละสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ ออกจากตัวของเราไป เราก็จะเบาสบาย เบาไปทีละสิ่ง เบาไปทีละอย่าง พระยาธรรมเอ๋ย ซึ่งเราทุกๆคน ก็จะมีความสามารถ ที่จะฝึกฝน และทดสอบ ทดลอง ด้วยตัวของเราเอง การละ พ้นทุกข์ พ้นทุกข์อย่างนี้แหละลูกเอ๋ย พ้นเพราะเรา ละจากปัญหาต่างๆละจากสิ่งต่างๆทั้งหลาย จึงทำให้เรา พ้นทุกข์และเป็นสุข จิตใจของเรา ไม่ต้องทำอะไร เพื่ออะไร ไม่ต้องดิ้นรนเร่าร้อน เพื่ออะไรอีกแล้ว ฉะนั้นหากบุคคลผู้ใด ที่ละได้มาก เขาก็จะเบามาก พบความสุขได้มาก พระยาธรรมเอ่ย การละ ในที่นี้ ก็คือการละ ต่อสิ่งทั้งหลายที่กล่าวมา ดังนี้แหละลูกเอ๋ย แล้วจะพบกับ ความพ้นทุกข์ได้
ข้าแต่องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา แล้วแตกต่างอะไรจากการที่ตายแล้วละทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะถ้าคนเราตายไป ก็ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้อยู่ดีเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย การที่เรานั้น ละได้ ตัดได้ที่จิตของเรา ละต่อความโลภความโกรธความลุ่มหลงต่างๆเหล่านั้นได้นั้น คือการละวางได้ ในจิตใจของเรา ละความยึดติดยึดมั่นถือมั่น ละต่อการสร้างบาป จึงแตกต่าง จากการที่เรานั้น ตายไป ทิ้งทุกอย่างเอาไว้ บุคคลผู้ที่ละแล้วนั้น เขาสามารถ ละต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ทิ้งได้ตั้งแต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่ เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ เขาก็อยู่ยังไม่ยึดถือสิ่งใดแม้แต่กายของเขาเอง หรืออัตตาตัวตนของเขา เมื่อครั้งเขาตายไป เขาจึงได้พบกับความพ้นทุกข์ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ เพราะไม่มีอะไร ที่ทำให้เขานั้นยึดถือยึดติดอีกต่อไป แต่บุคคล ผู้ที่ละทุกอย่าง เพราะว่าตายจากไปแล้ว จึงต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มีความเกี่ยวข้องกับร่างกายเอาไว้นั้น เขาทิ้งไปเพราะจำเป็น เขาทิ้งไปด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน จิตใจของเขา ยังไม่ทิ้งเลยพระยธรรมเอ๋ย แม้จะตายไปแล้ว จิตของเขา ยังยึดถืออยู่ ยังยึดติดกับสิ่งต่างๆอยู่ เขายังมีความรัก ความโลภ ความโกรธ และความลุ่มหลง อยู่ในตัวของเขาอยู่ เขาจึงยังมี สิ่งยึดติดเหล่านี้ติดตามตัวของเขาไป คือดวงจิตนั้น จึงยังมีเหตุให้ต้องไปเกิดอยู่ในจุดนั้นจุดนี้ และยังต้องวนกลับมาเกิดใหม่ ชีวิตของเขา ไม่ว่าจะอยู่ในที่ใดก็ตาม จึงยังไม่เป็นสุข เพราะมันเป็นการละอันจอมปลอม และละ เพราะจำเป็นเท่านั้น จิตนั้นยังไม่เคยละ อย่างแท้จริงเลย จึงมีความแตกต่างกันเช่นนี้แหละลูกเอ๋ย และความแตกต่างนี้ จึงนำพาไปสู่ การที่ได้พบความสุข ที่แตกต่างกัน คือสุขอย่างแท้จริง ไม่ต้องทุกข์อีก เพราะการเกิดจะไม่มีในเขาแล้ว การทุกข์การยึดติดลุ่มหลงใดๆ ก็จะไม่มีในเขาแล้ว แต่หากว่าเรานั้น ตายไปพลัดพรากจากสิ่งต่างๆ จิตเรายังคลุกอยู่ กับกิเลสและตัณหานั้น จิตของเรา ก็ยังคงเศร้าหมอง และยังคง เป็นทุกข์อยู่ในทุกที่ทุกแห่งหน เมื่อเรา ถึงเวลาที่ต้องมาเกิด ก็ยังคงต้องวนมาอีก มันแตกต่างกัน เช่นนี้แหละลูกเอ๋ย แตกต่างกัน เพราะเรานั้นละทั้งจิตทั้งกาย และละได้อย่างแท้จริง จึงพ้นทุกข์อย่างแท้จริง บุคคลผู้ที่ตายแล้วและละทุกอย่างเอาไว้นั้น บุคคลผู้นั้น เขาละแต่เพียง สิ่งที่เกี่ยวข้องกับกายและกายเท่านั้น จิตของเขา ยังไม่ละเลยลูกเอ๋ย ดวงจิต ที่ไม่ปนเปื้อนด้วยกิเลสตัณหาแล้ว จึงเบาสบาย และพ้นจากการเกิด พ้นทุกข์จากทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนดวงจิตที่ตายแล้วละทุกอย่างนั้น ยังคงคลุกอยู่ปนเปื้อนอยู่กับกิเลสและตัณหาต่างๆฉะนั้นมันจึงแตกต่างกันเพราะมีกิเลสตัณหา กับไม่มีกิเลสตัณหา แตกต่างกันเพราะยังต้องเกิดกับไม่ต้องเกิดแล้วมันแตกต่างกัน เช่นนี้แหละลูกเอ๋ย จงทำความเข้าใจ ให้เข้าถึงในการละการตัดการวาง เราสามารถละได้ ตั้งแต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ละได้ในความรักความโลภความโกรธและความหลง เราจึงสามารถพ้นทุกข์ดับการเกิดได้ แต่ไม่ใช่ละเพราะจำเป็นต้องจากไป เมื่อความตายมาถึง
สาธุเจ้าค่ะ